ชาวลัคนาราศีพิจิกฟังทางนี้ค่ะ ช่วงนี้ท่านมั่นใจในเรื่องการเงิน มีโอกาสดีในการสร้างรายได้ค่ะ ฉันมาสรุปให้ฟังนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงวันที่ 16-31 ธันวาคมนี้ ดาวอาทิตย์ทำให้ท่านมีความมั่นใจในการหาเลี้ยงชีพ และสร้างความมั่นคงทางการเงินค่ะ มีโอกาสได้รับเงินเดือนที่ดีขึ้น ได้โบนัส หรือได้ผลประโยชน์จากหน่วยงานภาครัฐ ท่านภาคภูมิใจในความสามารถของตัวเอง แต่ระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อดูดีหรือว่ารักษาภาพลักษณ์ค่ะ ส่วนดาวศุกร์จะเปิดโอกาสให้ท่านสร้างรายได้จากศิลปะและความงาม อย่างเช่น งานออกแบบธุรกิจความงาม หรือว่าเรื่องบันเทิงต่างๆนะคะ ท่านสามารถใช้เสน่ห์ใช้บุคลิกภาพในการขายได้เป็นอย่างดี งานที่ทำจะสนุกและสร้างความสุขค่ะ และถ้าหากว่าใครมองหาคู่ครอง ท่านก็จะพิจารณาฐานะทางการเงินเป็นปัจจัยสำคัญค่ะ ส่วนดาวพุธก็จะทำให้ท่านคิดถึงเรื่องเงินอยู่เสมอ และมองหาโอกาสทางธุรกิจ เหมาะกับการหารายได้ด้วยทักษะการสื่อสาร การเขียน การพูด การเจรจา รายได้จะมาจากหลายช่องทางนะคะ แต่ให้ระวังการพูดเกินจริง หรือให้สัญญาในสิ่งที่ทำไม่ได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดหัวใจ และกดติดตามด้วยนะคะ